สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ B-MED Channel อีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นุ้ยมีสินค้าดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปรู้จักกับเตียง3ไกมือหมุนหัวท้าย ABS ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะไปรับชมกันค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะเตียง3ไกมือหมุนหัวท้าย ABS นะคะทำจากเหล็ก พ่นสีฝุ่นอินบ็อกซี่อย่างดีนะคะ ป้องกันสนิม พื้นเตียงแบ่งเป็น 4 ตอนค่ะ จากเหล็กแนวขวางนะคะ กลไกการทำงานนะคะจะมีอยู่ 3 ไกด้วยกันนะคะ ไกที่ 1 นะคะจะเป็นไกปรับส่วนหัวนะคะ จะปรับได้อยู่ที่ 80 องศานะคะ แบบนี้ค่ะ ไกที่ 2 นะคะ จะเป็นไกปรับส่วนของข้อเข่าค่ะ จะปรับได้อยู่ที่ 45 องศานะคะ ไกที่ 3 ค่ะ จะเป็นไกปรับสูงต่ำนะคะ ความสูงนะคะจะปรับได้ 70 เซนจากระดับพื้นนะคะ แบบนี้นะคะ ต่ำสุดนะคะได้ที่ 45 เซนจากระดับพื้นค่ะ มีราวกั้นเตียงทั้งสองข้างนะคะทำจากอลูมิเนียมนะคะ เวลาที่ลูกค้าจะใช้งานนะคะ ก็กั้นเตียงแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ สะดวกมากเลยนะคะ ถ้าเราจะพับเก็บนะคะ ให้บีบตัวสีแดงนะคะ แล้วก็พับเก็บกับราวเตียง แบบนี้ค่ะ หัวท้ายนะคะเป็น ABS ล้อ ABS สามารถถอดหัวท้ายได้นะคะ เตียงของเรานะคะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลนะคะ ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเตียงผู้ป่วย 3 ไกมือหมุนหัวท้าย ABS ค่ะ มีจำหน่ายที่ B-MED Shop ทุกสาขาทั่วประเทศกว่า 40 สาขาค่ะ เราคือโรงงานผลิตเตียงผู้ป่วยโดยตรงนะคะ ค่ะสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้นะคะ ค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ B-MED Channel ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน